สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้เนาะก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องคัดข้าวเปลือกนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นของยี่ห้อ ISEKI ค่ะ รุ่น แอล ที สองศูนย์ ค่ะ นี่ก็เป็น ลักษณะโดยรอบนะคะ ด้านในตัวนี้มันจะเป็นตะแกรงนะคะสำหรับเอาไว้เหวี่ยง คัดพวกเศษฝุ่นเศษละอองออกมานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เราจะเทข้าวเปลือกใส่ลงไปนะ อัตราการคัดตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อย กิโลต่อชั่วโมงค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานของเครื่องตัวนี้กันนะคะ อ่าด้านในเนี่ยค่ะมันก็กำลังเหวี่ยงออกมา ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ข้าวออกมานะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือด้านที่โดนคัดออกมาจะเป็นพวก เนี่ยนะคะข้าวลีบเศษข้าวเปลือกข้าวหักอย่างเงี้ยนะคะ นะคะการทำงานทางด้านใน ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะคะ ปิดเปิดใส่ข้าว ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามานะคะ ที่เพจเราเก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปนะคะ หรือว่าไม่อยากพลาดการอัปเดตสินค้าต่างๆของทางร้านเราก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ